สุนัขใน Boston ขับรถลงทะเลสาบ อย่าสงสัยไปเลยนะ โทโมมีข่าวเหลือเชื่อมานำเสนอตลอดเวลา และเนี่ยเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน เจ้าโรซี่สุนัขตัวนี้ได้ขับรถดอดจ์นีออนคันนี้ลงไปที่ทะเลสาบใน Boston Massachusetts จอห์น คาสเตลโลซึ่งเป็นคุณเจ้าของได้เผยว่าเหตุการณ์แบบนี้ต้องเห็นเองถึงจะเชื่อ โชคดีนะเนี่ย ที่โทโมมีทีมงานแอนิเมชันฝีมือเยี่ยมไว้คอยบริการคุณผู้ชม เรื่องก็มีอยู่ว่า จอห์นได้ไปออกกำลังกายที่ทะเลสาบกับเจ้าโรซี่จอมขี้เล่น เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดวัย 6 เดือนตัวเนี้ยรีบร้อนจะไปที่ไหนสักแห่ง พอคุณเจ้าของเผลอมันก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถ ทว่าขาของมันดันไปปลดเกียร์แล้วก็เผลอไปเหยียบคันเร่ง ส่งผลให้รถคันนี้พุ่งลงไปในน้ำ คุณเจ้าของและพลเมืองดีที่เห็นเหตุรีบวิ่งเข้าไปช่วยเจ้าโรซี่ออกมาได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าจะเสียรถไป แต่จอห์นก็ยังดีใจที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น